สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทิพย์นะคะ วันนี้ทิพย์มีกิจกรรมออนไลน์ดีๆ มาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม KTC Dining Battle รวมแก๊งตะลุยกินกัน กติกาการสมัครก็ง่ายๆเลย เพียงพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ชวนเพื่อนที่ใช้บัตรเครดิต KTC รวมแก๊งกัน สี่ถึงสิบ คน มาทานอาหารนะคะ ที่ร้านอาหารใดก็ได้ที่รับบัตรเครดิตนะคะ เอ่อยกเว้น ร้านอาหารในโรงแรมนะคะ มารวมแก๊งกันเสร็จแล้วก็สมัครผ่านทางออนไลน์นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท KTC ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช diningbattle ค่ะแล้วก็แก๊งไหนนะคะที่มียอดทานอาหารสูงสุดรับไปเลยรางวัล iPad สอง แล้วก็ iPhone สี่ อีกนิดนึง นี่ทั้งสองอันเลยค่ะ ยกแก๊งยกทีมไปเลยนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนนะคะ เอ่ออยากได้รายละเอียดแคมเปญเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถดูได้ตามอีเมลที่แนบไปนะคะ อย่าลืมมา battle กันนะ บ๊ายบาย